สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีกคลิปนะครับในการนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆที่องค์หลวงปู่ปลุกเสกทางช่องของเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานะครับก็คือพี่ต๋องร้อยเอ็ดนะครับที่มอบวัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับมาให้ช่องของเราได้ทำคลิปวิดีโอเพื่อเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ ท่านสามารถที่จะโทรติดต่อพูดคุยสอบถามกับพี่ต๋องร้อยเอ็ดได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับในคลิปนี้ก็ขอนำเสนอลูกสะกดมหาสมปรารถนารุ่นที่หนึ่งเนื้อสำริดที่จำนวนการจัดสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกนะครับ เนื้อสำริดนะครับก็จะบรรจุในซองสีเขียวๆนะครับที่ต้นคลิป ก็ได้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ลูกสะกดมหาสมปรารถนานะครับก็จะมีการจัดสร้างทั้งหมด สามเนื้อนะครับก็เป็นเนื้อเงินที่จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลูก เนื้อเหล็กน้ำพีที่จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลูก เนื้อสำริดที่จำนวนการจัดสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกนะครับสำหรับลูกสะกดมหาสมปรารถนานะครับก็จะเป็นพิธีเดียวกับพระปิตามหาลาภมหาบารมีรุ่นที่หนึ่งนะครับที่มีวาระการปลุกเสกทั้งหมดสี่วาระนะครับ วาระแรกก็จะเป็นที่วัดพระธาตุพนมนะครับ วาระที่สองก็จะเป็นวัดเวฬุวัน อำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วาระที่สามก็จะเป็นที่วัดป่าโพสีโสภาอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ และก็วาระที่สี่ก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับที่สวนสงฆ์แกเปะจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ก็เป็นวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทางช่องของเราได้นำมาให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามช่องของเราได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆที่องค์หลวงปู่เมตตาปลุกเสกเมตตาอธิษฐานจิตให้ทางช่องของเราก็จะนำมา ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันทุกรุ่นนะครับ ในคลิปนี้ก็จะนำลูกสะกดมหาสมปรารถนารุ่นที่หนึ่งนะครับ เป็น เนื้อสำริดที่จำนวนการจัดสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูก มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ เราก็พยายามลงกล้องให้ทุกท่านได้รับชมรอบๆนะครับ ลูกสะกดมหาสมปรารถนา รุ่นที่หนึ่งนะครับ ก็ ให้ทุกท่านได้สังเกตและก็จดจำ รายละเอียดต่างๆของวัตถุมงคล รุ่นนี้เนื้อนี้นะครับ ก็คือ ลูกสะกดมหาสมปรารถนารุ่นที่หนึ่งก็เป็น วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีวาระการปลุกเสกหลายวาระนะครับ นั่นก็คือ สี่ วาระ พิธี ดีและก็พิธีใหญ่ทั้ง สี่ วาระ นะครับ วันนี้ ทางช่องของเราก็นำ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็เป็น ลูกสะกดมหาสมปรารถนาเนื้อสำริด นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้สังเกตมุมต่างๆ รายละเอียดต่างๆ รอบๆลูกสะกดนะครับ ก็เป็น วัตถุมงคล ดีๆอีกรุ่นหนึ่งขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับ พวกเราก็ทำคลิปวิดีโอขึ้นเพื่อเผยแผ่บารมี องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทให้ ศิษยานุศิษย์หรือผู้ที่เคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่ได้รู้จักว่านี่คือวัตถุมงคลของ องค์หลวงปู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือลูกสะกดมหาสมปรารถนา รุ่นที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนำ เนื้อสำริดที่จำนวนการจัดสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูก มาให้ทุกท่านได้สังเกตได้จดจำนะครับ เผื่อว่าในอนาคตข้างหน้ามีการทำปลอมทำลอกเลียนแบบ ท่านก็จะมีคู่มือมีตัวอย่างไว้รับชม นะครับ ก่อนการตัดสินใจเช่าหาบูชาในอนาคตนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่ทางช่องของเราได้มีโอกาสนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ ในลูกสะกดก็จะมีการอุดมวลสารด้วยนะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ จดจำรายละเอียดสีของมวลสารไว้ให้ดีๆจำให้แม่นๆนะครับ ถ้ายังจำไม่ได้ก็ให้นึกถึงช่องของเรานะครับ ในการ ดูในการแนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆที่องค์หลวงปู่ ปลุกเสกทางช่องของเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับ พวกเราก็จะนำ วัตถุมงคลต่างๆขององค์หลวงปู่ทุกรุ่นนะครับ มาให้ทุกท่านได้ รับชมกันเป็นประจำ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ